ตกนักเรียนแล้วพี่น้องเออ อ่านี่ลักบานลักบานกับ อ่าตอนนี้คือ กำลังมาเลยพี่น้องเลยเสียงดังจ้ะ ข้างหลังเปรียบตัวกันแล้วพี่น้องเออ เออ ดังเกินพี่น้องเออ เลยแค่ต้นโลจางที่เท่านั้น นี่กำลังมาเลยกำลังมาเลย ข้างหลังเปรียบตัวพี่น้อง เก็บกาวกล้องไว้ก่อนแล้ว ไม่ต้องเอาลงก่อนสภาพนี้ มาเกรงมาเกรงพี่น้องเออมาเกรง นี่ต้นน้ำตาปีเลยครับต้นน้ำตาปี หลังบ้านพอดีครับ กำลังมาเลยพี่น้องเออ